มันมาจากบังเกอร์เหรอวะ ฝั่งบังเกอร์ปะ
มันมันวิ่งออกจากบังเกอร์พี่ผมเห็น สองตัวเลยพี่ชุดเต็มมีเกาะมีอะไรวิ่งไปเอ้ยเจอกล่องกูเจอกล่อง
อยู่ตรงไหน
อุ้ยสามกล่องพี่
ขับมาทุบทิ้งแม่งเลย
เฮ้ยพี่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 
เอาขับรถไปใส่เลย
ขับรถขึ้นไปเงี้ยขับรถไป
เดี๋ยวระเบิดมัน
มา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 ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
เฮ้ย
ข้ามบังเกอร์ข้ามบังเกอร์พี่ข้ามบังเกอร์
เอาไปหาพี่นัทเอาไปหาพี่นัท
โอ้ยตาย
มาบังเกอร์เลยเดี๋ยวเห็นชื่อผม
กูหนีก่อน
ผมเห็นแล้วมันมันมาเอากล่องตรงเนี้ย
ตาย
เฮ้ยขับรถไปแล้วเหรอ
มันมามันมาดิ โอ้ยมันเอาพีจียิง
เนี่ยรถออกไม่ทันไอ้เหี้ย
ฐานหนีมามาดิ โอ้ยมันเอาพีจียิง
เนี่ยรถออกไม่ทันไอ้เหี้ย
ฐานหนี
ทางนอน